ที่ร้านน่ะขอแนะนำเลยคืออย่างแรกก็คือแปดเซียนทำบะหมี่แห้งมาใส่ลูกชิ้นทุกอย่างใส่ของแปดอย่างก็แปดเซียนเหยียบเมฆาไปเลย อายุของร้านมีอยู่ประมาณแปดสิบปีแล้วตั้งแต่รุ่นแรกบางวันเปิดร้านสิบโมง สิบโมงครึ่งก็หมดแล้วเพราะลูกค้าโทรมาจองกันหมด ขนมจีบของที่ร้านซอสของที่ร้านเนี่ยก็จะเป็น signature ของร้านเหมือนกันว่าเราปรุงเองทั้งหมดเนี่ยเราทำเอง ผมแมนเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแคะสี่พระยาครับเล่าก่อนว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเป็นของครอบครัวก็คือมาสาม generation แล้วเปิดว่าแม่เริ่มทำงานไม่ค่อยไหวแล้วแล้วก็ช่วงนั้นผมก็จบพอดีแล้วไปสอนหนังสือก็เลยบอกว่าเอองั้นถ้าแม่ทำไม่ไหวเดี๋ยวผมก็เข้ามาช่วยทำ อายุของร้านมีอยู่ประมาณแปดสิบปีแล้วตั้งแต่รุ่นแรกแต่รุ่นผมเนี่ยมาทำเองเนี่ยก็ประมาณสิบปีแล้วก็คือรสชาติก็คงเดิมนะครับผมแล้วเราก็ใช้วัตถุดิบที่ดีนะครับแล้วยังคงเอกลักษณ์ของเดิมอย่างเช่นวัตถุดิบที่เราใช้เนื้อหมูเราก็ใช้เนื้อหมูที่ไม่ติดมัน ที่พัฒนาของผมขึ้นมาก็คือว่าไอตัวแปดเซียนคือบะหมี่แปดเซียนเนี่ยก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะดั้งเดิมทีเดียวคือผมอยากจะทานอะไรเยอะๆทำบะหมี่แห้งมาใส่ลูกชิ้นทุกอย่างนะครับก็มีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเต้าหู้ขาวลูกชิ้นเต้าหู้ทอดแล้วก็ลูกชิ้นหมูทอดแล้วก็ใส่ขนมจีบลงไปแล้วก็ทำไข่ดาวโปะลงไปอีกแล้วก็เอาเกี๊ยวกรอบมาใส่พอทำขายเลยเสร็จบอกว่าเอาชื่ออะไรดีเพื่อนก็บอกเอาใส่ของแปดอย่างก็แปดเซียนเหยียบเมฆาไปเลย ที่ร้านน่ะขอแนะนำเลยคืออย่างแรกก็คือแปดเซียนอย่างที่สองเลยก็คือขนมจีบของที่ร้านเพราะว่าซอสของที่ร้านเนี่ยก็จะเป็น signature ของร้านเหมือนกันว่าซอสเราปรุงเองทั้งหมดเนี่ยเราทำเองหมดฉะนั้นมันเป็น signature หรือถ้าเกิดจะอยากได้รสชาติแบบดั้งเดิมจริงๆเนี่ยขอแนะนำว่าเป็นเส้นหมี่น้ำนะครับผมเพราะก๋วยเตี๋ยวแคะดั้งเดิมทีเดียวเนี่ยเขาจะทานเฉพาะเส้นหมี่ ราคาก๋วยเตี๋ยวชามธรรมดาห้าสิบบาทแล้วก็ใหญ่สุดของที่ร้านก็คือแปดเซียนเจ้ายุทธจักรเก้าร้อยบาทครับบางวันเปิดร้านสิบโมง สิบโมงครึ่งก็หมดแล้วเพราะลูกค้าโทรมาจองกันหมดแล้วเราทำเพิ่มก็ไม่ไหวแล้วเพราะเราเหนื่อยเพราะเราทำเองตั้งแต่เช้า ในช่วงแรกปีแรกๆเนี่ยครับไม่ใช่ว่าดีเลยยอดก็ยังตกอยู่คือจะมาเริ่มสำเร็จเลยเนี่ยตอนแปดเซียนพอดีเพราะว่าตอนที่ผมคิดแปดเซียนขึ้นมาเนี่ยประกอบกับว่าตอนนั้นนี่โลกโซเชียลเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วเนี่ยเริ่มจะมีมากขึ้นแล้วประกอบกับว่ารายการทีวีก็เข้ามาถ่ายจังหวะนั้นพอดีเริ่มดีขึ้นกระเตื้องขึ้นตั้งแต่ตอนแปดเซียนเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยแหละ ลองมาทานที่ร้านดูนะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวแคะสี่พระยานะครับอยู่ใกล้กับสี่แยกสี่พระยาตัดกับเจริญกรุงนะครับเข้าถนนสี่พระยามาประมาณร้อยเมตรนะครับอยู่ด้านขวามือก็ที่ร้านเปิดขาย สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสามนะครับจะเปิดทุกวันครับอ่าไม่ไม่ค่อยมีวันหยุดเท่าไหร่จะหยุดแต่เทศกาลใหญ่ๆ